สวัสดีทุกคนด้วยนะครับ วันนี้ผมก็จะมาสอนปั๊มไลค์คนไทยนะครับ ยอดขึ้นไวและราคาถูกนะครับขั้นตอนแรกนะครับ ก็ให้มาหน้าเว็บไซต์แบบนี้นะครับ เดี๋ยวผมก็จะทิ้งลิงก์ไว้ใต้คอมเมนต์นี้ให้นะครับ พอคลิกเข้ามานะครับ ก็จะเข้ามาสู่เว็บไซต์นะครับ ส่วนใครนะครับที่ยังไม่มีสมาชิกนะครับ ก็มาด้านขวาตรงนี้นะครับ มาตรงสมัครสมาชิกนะครับ ปรากฏเข้ามานะครับ ก็จะมีชื่อผู้ใช้ให้ใส่นะครับ อีเมลนะครับรหัสผ่านนะครับ ยืนยันรหัสผ่านนะครับ ก็ให้เพื่อนๆกรอกข้อมูลให้ครบถ้วนทั้งสี่ช่องนี้นะครับ และอย่าลืมติ๊กถูกด้านล่างตรงนี้ด้วยนะครับ แล้วกดสมัครได้เลยนะครับ พอกดสมัครเสร็จแล้วนะครับให้ทุกคนลงชื่อเข้าใช้นะครับ ตอนนี้ผมมาเข้ามาสู่หน้าตาเว็บไซต์นะครับ u โฟร์ Panel เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ ด้านตรงกลางนี้จะมีแยกเป็นหมวดหมู่ให้เลือกใช้นะครับ จะมี Facebook นะครับ YouTube TikTok ไอ จี นะครับ แล้วก็อื่นอีกมากมายเลยนะครับ ก็ให้เพื่อนๆเลือกใช้ได้เลยนะครับเดี๋ยววันนี้ผมจะมาใช้เป็นของ Facebook นะครับ ให้คลิกที่ Facebook นะครับ แล้วก็เลื่อนลงมาตรงหมวดหมู่นะครับ แล้วก็เลื่อนลงมาหา ปั้มไลค์คนไทยนะครับ อันนี้นะครับ Facebook นะครับ บริการประเทศไทยนะครับ ก็เลือกได้เลยนะครับ เลื่อนลงมานะครับ ตรงบริการนะครับ ก็ให้ทุกคนเลือกใช้บริการที่ทุกคนต้องการจะใช้ได้เลยนะครับ นี่นะครับ เดี๋ยววันนี้ผมก็จะมาเลือกใช้เป็นตัวแรกที่เลือกอยู่เลยนะครับ การถูกใจโพสต์ Facebook นะครับ นี่นะครับ และอย่าลืมอ่านคำแนะนำก่อนสั่งซื้อด้านขวาตรงนี้ด้วยนะครับ ในส่วนของลิงก์นะครับ ก็ให้มาที่หน้า Facebook แบบนี้นะครับ แล้วก็ให้ทุกคนเลือกโพสต์ที่ทุกคนต้องการจะปั๊มนะครับเดี๋ยวผมจะเลือกเป็นโพสต์นี้นะครับ ก็ให้คลิกที่เวลานะครับ อ่าแล้วก็คัดลอกลิงก์ด้านบนนะครับ แล้วก็ที่สำคัญนะครับ อย่าลืมเปิดโพสต์เป็นสาธารณะก่อนทำการสั่งซื้อทุกครั้งด้วยนะครับ ถ้าไม่เปิดยอดก็จะไม่ขึ้นนะครับ อ่าแล้วก็นำลิงก์มาใส่นะครับ ครับ ปริมาณนะครับ ขั้นต่ำ หนึ่งร้อยไลค์นะครับ อ่าเดี๋ยววันนี้ผมจะมาลองสักหนึ่งร้อยให้ดูนะครับ ค่าบริการก็จะแจ้งอยู่ด้านล่างนี้เลยนะครับก็ให้ทุกคนกดสั่งซื้อได้เลยนะครับ อ่าพอกดสั่งซื้อนะครับ ทางเว็บจะแจ้งนะครับ ระบบได้รับการสั่งซื้อของคุณเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ ก็จะขึ้นแบบนี้มาแจ้งกับทุกคนเลยนะครับ ว่าได้รับการสั่งซื้อเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ อ่ารหัสด้านล่างตรงนี้นะครับ ถ้าใครเกิดปัญหานะครับ ยอดไม่ขึ้นยอดขึ้นช้านะครับ หรือว่าเกิดปัญหาอะไรนะครับ ก็นำเลขนี้ไปแจ้งกับแอดมินได้เลยนะครับ มาดูที่ประวัติการสั่งซื้อนะครับ จะเป็นการสั่งซื้อที่เพิ่งซื้อไปนะครับ ก็จะมีสถานะแจ้งอยู่ด้านในนี้นะครับ ตอนนี้ก็กำลังรอดำเนินการอยู่นะครับ ในช่วงรอดำเนินการนะครับ เดี๋ยวผมก็จะมาอธิบายในเว็บนะครับ ว่าใช้งานยังไงนะครับหรือมีอะไรบ้างนะครับสำหรับใครที่ยังไม่รู้นะครับ หรือยังไม่เคยใช้นะครับ เติมเงินนะครับ ช่องทางการเติมเงินจะมี สี่ ช่องทางให้เลือกใช้นะครับ จะมีเหรียญคริปโตต่างประเทศนะครับเฮลาเกตนะครับ สแกน คิว อาร์ Code ทุกธนาคารนะครับ Binance นะครับถ้าเป็นของคนไทยนะครับ ก็คลิกที่สแกน คิว อาร์ Code นะครับ แล้วก็พิมพ์จำนวนเงินนะครับ แล้วก็ใส่สแกนได้เลยนะครับ มาดูที่บริการกันต่อนะครับ บริการนะครับจะมีหลากหลายบริการให้ทุกคนเลือกใช้เลือกดูนะครับ หรือว่าเลือกซื้อผ่านทางนี้ก็ได้นะครับ จะมี Facebook นะครับ YouTube TikTok ไอ จี นะครับ แล้วก็อื่นๆมากมายนะครับ ก็ให้เพื่อนๆเลือกใช้เลือกดูนะครับ หรือใครจะคลิกดูตรงคำอธิบายตรงนี้ก็ได้เช่นกันนะครับ อพอคลิกเข้ามานะครับ ก็จะเจอข้อความแจ้งอยู่ด้านในนี้นะครับ หรือว่ากดสั่งซื้อผ่านทางนี้ก็ได้เช่นกันนะครับ แนะนำเพื่อนนะครับ ถ้าเพื่อนๆคนไหนอยากมีรายได้เสริมนะครับ ก็เพียงแค่คัดลอกลิงก์ด้านซ้ายนี้นะครับ และส่งต่อไปให้เพื่อนนะครับ ก็จะได้รับอัตราค่าคอมมิชชั่น สองเปอร์เซ็นต์ กันด้วยนะครับนี่นะครับ โหช่วยเหลือนะครับ ถ้ายอดใครไม่ขึ้นนะครับ ยอดขึ้นช้าหรือทำไม่เป็นนะครับ ในส่วนนี้ก็เป็นการทักหาแอดมินผ่านหน้าเว็บไซต์เลยนะครับ แจ้งเรื่องแจ้งปัญหาเข้าไปได้เลยนะครับนี่นะครับ อ่ะผมขอกลับไปดูเลยแล้วกันนะครับ ว่าตอนนี้ยอดไลค์ ขึ้นยังนะครับ เดี๋ยวผมกด refresh หนึ่งทีนะครับ อ่ะตอนนี้ยังไม่ขึ้นนะครับ เดี๋ยวผมจะตัดตอนที่ยอดไลค์ขึ้นครบเลยแล้วกันนะครับ อ่ะตอนนี้ยอดไลค์ก็ขึ้นมาครบเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ หลังจากที่ผมตัดไปไม่นานนะครับ ไม่เกิน สองถึงสาม นาทีก็ขึ้นมาครบแบบนี้เลยนะครับ อ่ะถ้าเพื่อนๆคนไหนสนใจนะครับ จะปั๊มไลค์คนไทยนะครับ เดี๋ยวผมก็จะทิ้งลิงก์ไว้ใต้คอมเมนต์นี้ให้นะครับ สำหรับวันนี้ผมก็ขอตัวลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ